สวัสดีครับ เก็บมาฝากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวรั้วระแนงนะครับ อันนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ ก็จะเป็นเสาหน้าเสากลางเสาท้ายเนาะถ้าสังเกตนะครับ อันนี้จะเรียกว่า กระบะเหล็กแบบ คอกรั้ว3เส้นนะครับ ก็จะเป็นรั้วตัวที่1รั้วตัวที่2รั้วตัวที่3นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า รั้วตัวที่1และ2เนี่ยจะเป็นลอนนะครับ หรือจะเรียกว่าลอน M ก็ได้ แต่รั้วตัวที่3เนี่ยจะเป็นแบบเรียบเนาะ นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นเหล็กรางรีดร้อนนะครับ เพื่อความแข็งแรงในการ รับแรงกระแทก หรือบางครั้งลูกค้าที่เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยก็จะไปต่อเต็กข้างบนเพิ่ม ก็สามารถวางได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับว่าต่างกันไหม ครับ นี่เลยนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเหล็กรางนะฮะ ตัว C นะครับนี่ แล้วก็เนี่ยจะเป็นแบบเหล็กกล่อง 4x2 นะครับ ตลอดแนวเลย นะฮะ ฝั่งนู้นเหมือนกัน เนาะ นี่คือความต่างนะครับ บางทีบางท่านไม่สังเกตนะครับ นั่นแหละครับ ตัว C เนาะเมื่อกี้ผมพาไปดูด้านในละบางทีบางท่านไม่ได้สังเกตแล้วไปต่อกระบะ หรือไปต่อคอกเองเนี่ย ก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องทั้งหมดเลย ไม่ได้นะครับ อันนี้ข้อควรระวังข้างบนน่ะควรจะเป็นเหล็กที่แข็งแรง เพราะว่ากรอบ ตัว โครงสร้างของเหล็กเนี่ย จอประตูหรือจอกรอบเนี่ยมันจะได้แข็งแรงแล้วก็เพื่อจะใช้งานได้ต่ออีกด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ